สวัสดีค่ะ จากบริษัท เอ็มเพรส รีฟริเจอเรชั่น จำกัดนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเหล็กสตัดเกลียวตลอดนะคะ ตัวนี้จะขนาดยาว 1 เมตรนะคะ เราจะมีตั้งแต่ขนาด 1/4 5/16 3/8 นะคะ เหล็กสตัดนะคะ จะทำหน้าที่ยึดชิ้นงานเข้าด้วยกัน ใช้ในงานติดตั้งอุปกรณ์หรือเครื่องจักร ยึดฐานเครื่องจักรกับพื้นคอนกรีต หรือใช้แขวนจากเพดานนะคะ ตัดใช้งานได้ตามขนาดที่ต้องการ ใช้กับงานที่ต้องการแรงยึดสูง เราจะให้ดูตัวอย่างที่พี่ช่างเขาใช้นะคะ ลักษณะการทำงานของตัวนี้นะคะ ที่พี่ช่างเขาทำนะคะ ก็คือว่าจะเป็นการยึดเพจค่ะ ยึดเพจไม่ให้เคลื่อนที่ สมมุติว่าเพจอยู่ตรงนี้ตั้งมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะยึดไปอย่างนี้เลย นี่ประมาณนี้ หรือตามรูปนี้นะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ @mps9 ได้เลยนะคะ